สวัสดีครับ ผมเดเพรสโซ่นะครับ นักประดิษฐ์ เครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ วาล์วนะครับ วาล์วแรงดัน ครีมาผมเรียกว่าวาล์วมหัศจรรย์หรือวาล์วอัจฉริยะนะครับ เพราะว่า แค่วาล์วตัวนี้ตัวเดียวมันก็สามารถที่จะเปลี่ยน MOKA POT ธรรมดาธรรมดา ให้เป็น crema ได้ เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ใส่ในนี้นะครับ จะใช้ได้ดีในขนาดหม้อต้ม3 คัพนะครับ ขนาด3 คัพจะใช้ได้มีประสิทธิภาพ ใส่ เองได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับท่านที่มีหม้อต้มอยู่แล้ว ใหม่ล่าสุดเพิ่ม ตัวนี้ขึ้นมา กันน้ำกาแฟกระเด็นกระชอกนะครับ เพราะว่ามันจากการทดลองมัน มีโอกาสเป็นอย่างนั้น เพราะว่าความด้วยกับความดันมันเยอะขึ้นนะครับ โอเค นี่อันนี้ผมใส่น้ำไว้แล้วเนี่ย นี่อุปกรณ์เสริมนะครับ กันผงกาแฟกระเด็น และใช้ช้อนนี้กับสแตนเลส ใช้กาแฟ3ช้อนนี้ แล้วก็แต้มด้วยนี่ครับ มันมีด้านแต้มต้องแต้มด้วยนี่นิดหนึ่งแพ็ค ให้มันแน่น3ช้อนนะครับ นี่เป็นกาแฟสำหรับทดลองไม่ได้ดื่ม เป็นกาแฟ โรงงานเกรดโรงงาน วันนี้คั่วเองนะ ครับ ถ้าเป็นช้อนนี้ใช้2ช้อนนิดๆนะฮะ ช้อนพลาสติก ปรับบดที่เบอร์2น้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ แล้วแต่ดูผลของการชงแต่ละครั้ง แล้วก็กาแฟที่คั่วนะครับ เห็นไหมครับ ช่วยได้เยอะเลยแหวนกรองเนี่ย โอเค เสร็จหมดละ ก็ วางเลย เครื่องมือช่วยถอดหม้อขนาดร้อนนะครับ แล้วก็ ถอดตะแกรงกาแฟออก สะดวก มันจะขึ้นมา2จังหวะนะครับ นี่คือจังหวะแรกเนี่ยพอหลังจากนี้ก็จะขึ้นเลยเนี่ย ก็สโลว์ไฟนะครับ ขั้นตอนนี้ก็สโลว์ไฟเลย สโลว์ไฟเลยนะ แล้วก็มันกลางๆน่าจะสุดแล้วก็ปิดครับ โอเคเนี่ย เมื่อกี้ปิดช้าไปนิดนึง แต่ก็โอเคเนี่ย สวยอยู่ โอเคไหมครับ ดูซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ เพราะว่านานๆทีกว่าจะได้รีวิว นะฮะ ขอบคุณมากครับทุกท่าน ที่อุดหนุนสินค้าและที่อุดหนุนไอเดีย ยังมีต่อจากรุ่นนี้อีกนะครับ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆครับ ชอบเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามแล้วกัน ชอบรุ่นไหนก็จัดรุ่นนั้นไปก่อนได้เลยไม่ต้องรอ เพราะว่าบางครั้งมันก็ช้าเหมือนกันกว่าจะเสร็จแต่ละอย่างแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นนี้ ก็แค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ใครเก่งด้านการชงอยู่แล้วก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ หวังว่าจะได้เห็น รีวิวจาก ท่านผู้มีเกียรติที่ได้อุปการะคุณไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ